สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะทุกท่านจ้ะ โอ้ย วันนี้เป็นวันที่โชคดีมากอีกหนึ่งวันนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานสิบอกแม่แม่ว่าทุกท่านว่า แม่ควานพาไปหาหญ้ามืดมืดเด้อพี่น้อง หาหญ้าบ่ได้เมื่อวานหาหญ้าบ่ได้พี่น้อง เมื่อวานเห็นเห็นเห็นหญ้า แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นพี่น้อง ก็เลยอยู่สามเจ้าเนาะ เมื่อวาน ก็เลยไม่ได้หญ้าให้สองสาว เมื่อคืนสองสาวได้กิน อ่ากิ่งไม้กับต้นสับปะรด <laughs> นิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย วันนี้นะคะ โชคดีแต่เช้าเลย ทุกท่านดูฝั่งนู้นนะคะปู้ นี่ ยาวไปถึงนู่นนะคะ สวยมากทุกท่านจ๋า วันนี้แม่ควานได้มา มาเจอนะคะ เจ้าของท่านด้วยนะคะ นี่แต่ว่าป้าหญ้าเพิ่นหลายแห้งพี่น้อง เพิ่นกะ ขายเป็นล็อกๆเนาะค่ะ ขายเป็นล็อกล็อกยาวเลย แม่ควานพาจองสองล็อกนะคะ นี่เพิ่นปลูก ดีใจมากนะคะ ดีใจมากวันนี้อุ้ย บอกว่าถือ มาเห็นปลาหญ้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ตาแก้วตาแก้ว คุณคุณตา เป่ายางไว้เลย ดีใจหลายพุ่นพ่อควาน นะคะ คุณตาดีใจไหมคุณตา
ดีใจครับ
ดีใจครับ
ดีใจมากๆเลย
ดีใจมากๆเลย หาหญ้าให้ช้างยากมาก พ่อควาน
ดีครับ
ดีใจไหมเอ่ย
ดีใจครับผม
ดีใจครับผมเมื่อวานไปทั้งวัน <laughs> นี่นะคะ พูนยาวไปนู่น แล้วก็ยาวไปนู่นนะคะทุกท่าน เฮ้ นู่นยาว งามแห้งไหมงามงามไหมพี่น้องเนาะ ป้าด <coughs> เมื่อวาน เมื่อวานหาทั้งวันไม่ได้ อู้กะหายากอยู่เพราะว่าเพิ่นกะงัวเพิ่นกะเลี้ยงหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะเลี้ยงงัวหลาย ก็เอาไว้ให้งัวเพิ่น นะคะ เพิ่นแม่ เป็นล็อก เป็นระเบียบสวยงามนะคะ เป็นล็อกยาวเลย พูน ตะภาพ กับคุณตาแก้ว ฝ่าบอกอย่างไว้แม่ควานพาอูแม่ควานพาอู <laughs> ทุกท่านแม่ควานพาอูเด้อค่ะเด้อ <laughs> จับกล้องอย่างเดียวหมู่บ้านนี่ไปหาหญ้ากลับมาแล้วเนาะ ไม่รู้เป็นอะไร อ่า ตรง ตรงข้างไตข้างเนาะพี่น้อง บวมขึ้น บวมปวดปวด เป็นปวดปวดคันคัน แล้วก็ บวมเป่งขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยัง ยัง ยังบ่ทันได้ยุบ <laughs> กับบ่ทันกล้าไปหาหมอ <laughs> ย่านพี่น้องย่าน เป็น เป็นอะไรที่กลัวหมอกลัวโรงพยาบาลมากนะคะ ช่วงนี้กลัวมาก ก็เลยยังบ่ทันได้ไปบาง อ่า บางท่านเพิ่นก็บอกว่าเป็น อ่า ภาษาบ้านเฮาเนาะ ภาษาบ้านบ้านก็ว่าเป็นไข้ลูกหนู บางท่านก็ว่าเป็นอีหลาข้างเหลือง เพิ่นว่าเนาะ ก็รักษากันแบบพื้นๆไปก่อนนะคะ พื้นๆบ้านไปก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่ควันเว้าตรงๆว่าแม่ควันบ่กล้า บ่ทันกล้าไปหาหมอนะคะ มันก็ปวดพอทนได้เนาะค่ะเนาะ กินยาแก้ปวด แต่มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ยุบ <coughs> แล้วก็ ทั้งวันนะคะ วิ่งหาหญ้าเมื่อวานทั้งวันก็ไม่ได้จนค่ำเลย พี่น้องจนค่ำ ไปใส่กับบ่ได้เมื่อคืนเพิ่นก็เลยกินแบบอึดหญ้าแน่ ก็ได้กิ่งไม้ได้ต้นไม้ไปให้ นะคะ ได้ต้นไม้ไปให้แล้วก็บวกกับต้นสับปะรดนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เจนอนตื่นสายเลยงอนกินไม่อิ่ม ออกมากันกะจะออกมาตั้งแต่ตีห้ากัน เจนอนกลน <laughs> เจนอนกลน โอ้ยตา นี่ สวยงามมากนะคะ ทุกท่าน อุ้ยดีใจหลายอีหลีกะสิกินได้หลายมืออยู่พี่น้อง เพราะว่าล็อกสองล็อกนี่น้ำ แล้วก็ นี่ก็เป็นทาง แล้วก็สิ นี่เง่าไปพุ่น แล้วก็ล็อกนี่น้ำพี่น้อง ขอบอกว่าดีใจมากนะคะ ดีใจมาก เย้เดี๋ยวเราไปติดตามว่าสิอ่ามื้อนี้สิเอาขึ้นรถไปได้หลายซ้ำได้ นะคะทุกท่านจ้า เอาไป แม่ควันขออนุญาตไปตัดหญ้าซอยคนตากับตาภาพก่อนนะคะ เพิ่นว่าอู่เฮ้อู่ได้นี่ อันโชคดีจังได้จับกล้องได้นี่ว่าสันว่า คิดถึงแน่นนี่เลยเนาะค่ะเนาะ อ่า เพิ่นเป็นเอียงเอียงแน่นนี่ว่าเป็นคติประจำใจของแนนนี่นะคะ ทุกท่านทำงานเราจับกล้องแนนนี่ว่า <laughs> นะคะบ๊ายบายนะคะ ไปตัดก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปว่าเราจะได้หญ้าเยอะไหม นะคะ เราจะเอาไปได้เยอะหรือเปล่านะคะ ชะแวบ นี่ มาแล้วตัดกันแล้วนะคะทุกท่านจ๋าตัดกันแล้ว อุ้ย หาย พอภาพแบก แม่ควานผ้าลืมอูอีกแล้ว ลืมอูอีกแล้วพี่น้อง นี่ ได้แล้วนะคะได้ขึ้นรถแล้ว ได้ไปก็สิได้กิน อ่าวันนี้แล้วก็ตอนเย็นนะคะนี่ เฮ้ยอัดไปได้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขึ้นไปได้บ่ บ่หลายอย่างอย่างนี้ก็แค่เสมอเนาะบานั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ <coughs> เหลืออยู่ เหลืออยู่หลายหอบอยู่ ที่ตัด กลัวไปไม่หมดเนาะค่ะกลัวไปไม่หมด เลยพักไว้แต่ก็ยาว ยังเหลืออีก นี่ ยาวนู่น นะคะ มาแล้ว แล้วก็เหลืออีกสองล็อก ฝั่งโน้นกับฝั่งโน้นยาวไปโน้นนะคะยังเหลือเสบียงให้สองสาวอยู่ค่ะทุกท่านจ๋า นี่ไปแล้วพอภาพ นี่ ล่นรถ อย่าล่นรถพี่น้องอย่าล่นรถ นี่นะคะ สวยมากดีใจมากนะคะนี่ก็ขอบขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่อ่าได้ รักและเอ็นดูครอบครัว พังคำแพงชาแนลนะคะแล้วก็นี่ด้วยนะคะคะแนนจากคุณพี่เอนะคะคะแนนจากคุณพี่เอพัชรินนะคะได้เติมคะแนนมาให้สองสาวนะคะ ให้จะสัญญาเนาะค่ะเนาะแม่ควันก็ได้คะแนนส่วนหนึ่งจากคุณพี่เอพัชรินนะคะขอขอบคุณคุณพี่เอพัชรินนะคะ ที่เติมคะแนนมาให้หาเสบียง ให้สองสาวของเฮากล้องหอบอีกแล้วเด้อพี่น้อง นะคะขอให้เพื่อนและครอบครัวได้กลับคืนนะคะร้อยเท่าหมื่นเท่านะคะแล้วก็ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ เมตตานะคะ ผลไม้ของสองสาวนะคะได้สมทบคะแนนมาได้เปลี่ยนแปลงหญ้าอย่างนี้เลยแม่แม่จ๋าหญ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทำกิจการอันใดอยู่ก็ให้ขอเจริญเจริญเด้อจ้าเด้อสุขสมหวังนะคะมีความสุขหลายๆเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกก็สุขภาพร่างกายนะคะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เย่เย่แม่ควันดีใจนะคะแม่แม่จ๋า แล้วก็เหลือ สั่งต้นสับปะรดอยู่นะคะต้นสับปะรดอยู่มันว่าหลังสงกรานต์ว่าสันเนาะแม่แม่ แต่เราก็ได้เสบียงนี่ได้หญ้าได้หญ้า ก็สิได้กินอยู่หลายมืออยู่พี่น้อง อ่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนก็สิให้ตัดเป็นล็อกเป็นล็อกไปก่อนเนาะค่ะเนาะตัดเป็นล็อกเป็นล็อกไปก่อนไผมาก่อนเพื่อนก็สิได้ให้ เพิ่นบ่ให้จองเนาะ เพิ่นว่าไผมากก็ได้เหมือนทุกคนนั่นล่ะเพิ่นว่านี่ก็จะเป็นล็อกแบบนี้ไปเลยนะคะ เขาก็จะแยก แยกอ่าแยกขายเป็นล็อกนะคะ เป็นล็อกเป็นล็อก นี่ล็อกนี้ก็ยาวไปนู่น นู่นนะคะ แต่ก็เยอะอยู่นะคะ ทุกท่านจ๋ายาก็สวยๆนะคะ คลิปนี้แม่ควานกสิขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ทุกท่านจ๋าสิเตรียมมัดหญ้าอู้ อู้จนพ่อควานเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะ หอบพ่อควานภาพก็เลยให้เศร้า เมื่อยเนาะ ผลข้างเคียงของของโควิดคือว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ หายใจกับบ่อิ่มแหม่ เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกท่านจ้าขอขอบคุณทุกๆคะแนน ขอขอบคุณทุกๆความเมตตานะคะ ที่มีให้ครอบครัวพังคำแพงนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อนะคะว้าย อ่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านจ้าแม่ควัน ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ทุกๆความเมตตามานะคะ ทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า